<laughs> ให้มาดูดอกแมกโนเลียกันนะคะ ดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมเอ่ย สวัสดีค่ะ ทุกท่าน ทุกผู้ทุกคนนะคะ ที่เอ่ออยู่บนพื้นโลกนี้ทั่วนันจักรวาลเลยนะคะ ดิฉันก็วันนี้ก็พามาเดินดูดอกไม้นะคะ แล้วก็ดูดอกแมกโนเลียนะคะ <laughs> นะคะ นะคะ เห็นไหมเอ่ย ดอกแมกโนเลีย อุ๊ย เดี๋ยวเหยียบขี้หมา นะคะ สวยไหมคะ <laughs> ดอกแมกโนเลียค่ะ ก็ ดอกจะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ ก็ อยากให้เห็นค่ะ ความงามของดอกแมกโนเลีย <laughs> แล้วก็ความงามของคนถ่ายด้วยนะคะ นะคะ ก็ ฉันอยู่ประเทศ อยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ อยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ เอ่อ ก็อาศัยสามีอยู่นะคะ <laughs> อาศัยสามีอยู่นะคะ ไม่ได้เป็นมีบ้านของตัวเองนะคะ ก็อาศัยสามีอยู่นะคะ <laughs> ก็อยากให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ก็พามาเที่ยวสวนสาธารณะด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นสวนสาธารณะไหมคะ นะคะ ก็ขับจักรยานมาเที่ยวนวดไปแล้วค่ะ ได้ไปละเก้าสิบยูโรนะคะ วันนี้ได้ไปละเก้าสิบยูโร ก็ไปพามาชมดอกแมกโนเลียแบบใกล้ๆเลยนะคะ ใกล้ๆเลยนะคะ ที่บ้านต้นยังมันสูงอยู่ที่บ้านของเรา อันนี้มาชมใกล้ๆกันเลย นี่ <laughs> เข้ามาในซุ้มแมกโนเลียใกล้ๆเลย <laughs> นะคะ ชอบมากเลยค่ะ นะคะ อุ้ย โอ้ย โอ้ขาดเอา นะคะ อุ้ย นี่ ดอกใหญ่ๆ นี่ <laughs> ค่ะ สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดอกแมกโนเลียค่ะ <laughs> ท้องฟ้าสีฟ้าเลยนะคะ วันนี้นะคะ มันเป็นวันเกิดของดิฉันวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันจันทร์ เป็นวันตรงกับวันที่เกิดคุณดิคุณแม่บอกว่าเกิดวันจันทร์นะคะ นะคะ อ๋อ อยากได้พวงนี้ อ้าย <laughs> สวยงาม <laughs> นะคะ สวยงามมากเลยชอบมาก นะคะ อยู่กับดอกไม้ก็สดชื่นดีนะคะ <laughs> เอ้ย ปลิว นี่อันนี้เอากิ่งนี้ด้วย <laughs> นะคะ ขอให้ทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญที่ฉันเกิดมาก็ไม่มีอะไรนะคะ ตอนเล็กๆอ่ะ ข้าวสารก็ไม่มีจะกรอกหม้อบ้านก็ไม่มีจะอยู่ ฝาบ้านก็ไม่มีอย่าว่าแต่ฝาบ้านเลยบ้านก็ไม่มีอยู่นะคะ อาศัยคนนู้นคนนี้เขาอยู่ อาศัย ป้าลุงอยู่ ก็ ก็ยังว่าเลยเนาะคนสมัยก่อนอ่ะ เขาก็ไม่ ไม่เหมือน อย่าพูดเลยอาดาเขาให้อาศัยก็ดีแล้วถ้าพูดไปเดี๋ยวก็ว่านินทาพี่นินทาน้องนินทาญาติอีก นะคะ นะคะ ก็อยากจะบอกว่าอยู่กับ ความเป็นจริงนะ อยู่กับปัจจุบันดีกว่า ทุกวันนี้ก็ อยากจะบอกว่าทำความดีมาตลอดนะคะทำด้วยจิตบริสุทธิ์มาตลอดก็ได้อะไรมาก็ได้ด้วยความบริสุทธิ์บางครั้งก็มหัศจรรย์นะคะ ได้มาโดยที่เราไม่ได้อยากได้หรอกค่ะ เวลาที่เราไม่ได้อยากได้อะไรเนี่ย เวลาเราได้มาแล้วเนี่ยมันเหมือนมหัศจรรย์มากเลย เพราะฉะนั้นน่ะอย่าไปอยากได้เลยค่ะ เพราะมันไม่มีอะไรเป็นของเราของเขาแล้วก็ของใครหรอกค่ะ เรามาแค่อาศัยโลกนี้อยู่ ไม่นานเราก็ต้องจากไปนะคะ ทิ้งร่างนี้ไว้นะคะ เหลือแต่ความดีนะคะ เหลือแต่ความดี ความที่ จะบอกว่าอะไรล่ะคะ ความดี ความบริสุทธิ์ผุดผ่องนะคะ แล้วก็โลกเนี้ย ถ้าเราทำ จิตใจให้บริสุทธิ์กันทุกผู้ทุกคนเนี่ยนะคะ เราก็จะมีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็ เอ่อทุกคนก็จะมีความสุขนั่นแหละค่ะนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องคิดแล้วก็ไม่ต้องเครียด แล้วก็ไม่ต้องอยากได้อะไรถึงเวลามันได้แบบมหัศจรรย์เลยนะคะ แต่ขอให้คุณน่ะมีจิตใจที่บริสุทธิ์ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เอ่อไม่ต้องคิดไม่ต้องเครียด ไม่ต้องคิดว่าเอ้ยทำไมนะฉันทำดีไม่เห็นได้ดีเลย อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปคิดหรอกค่ะทำดีได้ดีแน่นอนค่ะ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะทำดีได้ดีค่ะ ล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะโอ้ยลมแรงเย็น ลมเย็นค่ะลมเย็นโอ้ยเดี๋ยวต้องใส่หมวก นะคะ อยากจะบอกให้ทุกคนเอ่อ ทำเอ่อเรียกอะไรอะ รักษาเอ่อความดีนะคะทำทุกอย่างอะทำด้วยจิตบริสุทธิ์ผุดผ่องเลยนะคะนะคะที่จิตผุดบริสุทธิ์ผุดผ่องเลยเดี๋ยวก็นะคะได้ดีได้ดีไปไปเองเลยนะคะนะคะรอเวลานิดนึงนะคะรอเวลานิดนึงเดี๋ยวก็จะได้เองนะคะอย่าอย่ารีบอยากได้มากนะคะเพราะว่าบางทีน่ะเราเกิดมาเนี่ยเราไม่รู้หรอกชาติที่แล้วอ่ะเราไปทำอะไรกับใครไว้ชาตินี้เราต้องมาใช้กรรมเขานะคะแล้วเมื่อใช้หมดหรือไม่หมดก็ไม่รู้หรอกแต่เราก็ขอให้สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมไปนะคะ นะคะ นะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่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 ะ